โอ้ดูดิทุกคนยิ้มกระชากใจมาแต่ไกลเลยนะคะมันถือเลื่อยมาด้วยอะยังไงดีเออแป๊บหนึ่งนะคะเอาค้อนมาทุบตรงนี้เลยก่อนเลยค่ะแก้วน้ำทำไรนี่เลยค่ะกระจกนะคะอุ้ยมันก็ยังเอาไม่อยู่นะคะเอาน้ำมาทำอะไรดีผสมกับอันนี้แล้วกันนะคะนี่เลยกลายเป็นปูนนะคะนี่เลยปูนแข็งขนาดนี้มึงยังจะมาอีกหรอแบบนี้นะคะทุบตู้เซฟค่ะเปลือกตู้เซฟไปเลยค่ะประตูตู้เซฟนะคะทองคำหรอจะดีหรอเสียดายนะคะเออไม่ต้องเสียดายแล้วจังหวะนี้นะคะเอากรรไกรทำไรตัดขนหมาก่อนเลยประตูขนหมามันกระจอกเกินไปนะคะเอางี้เลยตัดเสื้อผ้าผู้หญิงมาเลยละกันอุ้ยผู้หญิงโปรนะคะอ๋อเอาค้อนมาทุบนี่ค่ะมาทุบตู้นะคะนี่เลยเติบนี่เลยค่ะยังไม่หยุดใช่เปล่าเอาไงดีอ่ะรองเท้ามาค่ะนี่เลยค่ะรองเท้าสุดเหม็นนะคะฉีดใส่หน้ามันไปเลยจบยังอ่าต่อมานะคะสวิตช์อะไรก็ไม่รู้นะคะปึ๊บกดเรียกโทรฉุกเฉินนะคะภัยอันตรายกำลังมาถึงอ๋อจริงๆแล้วเราคือฝันไปใช่ไหมฉันฝันร้ายฆาตกรก็ต้องหนีปวดตดก็ปวดนะคะแบบนี้จะต้องตดใส่อันนี้ก่อนเลยค่ะลูกบอลนะคะเออถังน้ำนะฮะตดไปเลยเจิบนี่ใครกินน้ำมารับรองอ้วกแตกนะคะนี่เลยตดแบบสวิงกิ้งนะคะเอามาเปิดที่ระบายตดก่อนนะคะต้นไม้ฟอกอากาศค่ะตดใส่ต้นไม้ไปเลยโอ้โหต้นไม้ตายนะคะสงสารต้นไม้จังตดใส่ถุงขยะไปเลยค่ะอันนี้รายขวดน้ำนะคะปุ๊บไปเลยรอยล่องรอยนะคะเฮ้ยนี่ไม่ได้เดี๋ยวได้ยินเสียงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ยินเสียงตดใส่เลกกิ้งไปเลยค่ะโอ้เลกกิ้งพองนะคะตำรวจมาค่ะจังหวะนี้ก็ผายลมเต็มที่ขี้เต็มกางเกงไปเลยค่ะโอ้ my god ฆาตกรนะคะกำลังฆ่าสาวผมเหลืองอยู่นะคะแบบนี้เราจะต้องลงไปแบบเงียบๆนะคะค่อยๆสไลด์มาอ่ะเดี๋ยวก่อนพี่เขาเป็นไรเขาเป็นนักสู้ใช่เปล่าแต่ว่าทำไมเขาเอาหัวโขกก็ไม่รู้ช่างมันนะคะหุยนี่มันฆาตกรโรคจิตฉีดยาก่อนนะคะวางสลบแล้วก็เอาเชือกอันนี้มาค่ะเปิ๊บขอยืมหน่อยนะคะโอเจเขาเต้น TikTok อยู่นะคะโอเคขอยืมวิกหน่อยค่ะโอ้โห ต่อไปนะคะโอ้คุณตำรวจกำลังจะโดนเอ่อฆาตกรฆ่านะคะอันนี้อะไรเปิดตู้มาก่อนนะคะอันนี้คือที่ช็อตไฟฟ้าใช่ไหมเอามาก็ป้องกันตัวนะคะเน็กไทค่ะขอยืมหน่อยค่ะคุณตำรวจอุ้ยมันมาแล้วจังหวะนี้ฉันต้องป้องกันตัวช็อตไปเลยค่ะนี่มึงอย่ามาหย่ำกับฉันวิ่งหนีก่อนค่ะไปละอ๋อนี่มันโปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้างงูนี่ว่าเออใครยังจำเพลงนี้ได้บ้างคุณผู้ชมมาเอาห่วงยางมาหายใจก่อนนะคะนี่เลยค่ะบุ๋ม ต่อไปนะคะปลาตะเพียนค่ะเอามาหายใจนะคะเหม็นข้าวนิดนึงค่ะเอาต่อมานะคะต้นไม้นะคะเปิบขอออกซิเจนจากต้นไม้หน่อยนี่ค่ะต่อไปนะคะเป็ดกับกาบนะคะจะได้ยินเสียงเปล่าวะไม่ได้ยินนะคะโชคดีไปนะคะลูกโป่งนะคะเอาแก๊สจากลูกโป่งมาหายใจ ต่อไปนะคะอันนี้คุมน้ำไปเลยค่ะจังหวะนี้ก็หายใจนิดนึงเอ้ยขึ้นมาหายใจก่อนนะคะจังหวะนี้ลงก่อนค่ะต่อไปเอาอะไรล่ะขวดน้ำนะคะขวดน้ำมีประโยชน์เอาแบบนี้เลยค่ะเรียบร้อยต่อมานะคะอะไรอีกล่ะเบี่ยงเบนความสนใจนะคะจังหวะนี้มันหันมองไปมองแล้วก็ขึ้นมาหายใจนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะต่อไปยางนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิหลอดที่เออยางอะไรล่ะตาถั่วหรือไงต่อไปจบยังวะโอเคมันไปแล้วนะคะเสียงหว่อมาพอดี โอ้ my god ชีวิตฉันเกือบไม่รอด โอ้นี่มันปีศาจสามมือนี่ว่าพี่ลึกกือมากเลยนะคะ เอาเตียงมากันไว้ก่อนไม่ให้มันมองเห็นนะคะ ซ่อมพื้นตรงนี้ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวตกไปตะลือตกบ้านเลยทีนี้ อ๋อนี่อะไรนะสัมปราชนะคะมีเข็มฉีดยาอันเบลอเลย เห็นแล้วเสียวไส้เลยนะคะเอาแบบนี้ทำอะไรดีล่ะ อันนี้เป็นหนึ่งนะเอาเชือกมามัดก่อนค่ะ ลากมาที่เรานะคะโหนเป็นลิงไปเลยค่ะบ๊บูโอ้ตัวอะไรนี่หมาก็ไม่ใช่แมลงสาบก็ไม่เชิงนะคะ เอาเตียงมาวางก่อนนะฮะ เอาเอาเหล็กมาโม่ก่อนค่ะเปิ๊บอ่าเราจะมาทำเอ้าเดี๋ยวก่อนอะไรตกเฉยเอาตายฮะโอ้ยเจ๊เมื่อกี้ไม่ได้ให้เดินนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ให้เดินนะคะต้องใส่จะไปโดนปุ่มแน่เลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะเอานี่เลยค่ะครับก่อนนะคะเปิ๊บอ่า จะมาทำเอ่อเหล็กกันนะคะทำไมกูวางไม่ได้โอเค เรียบร้อยค่ะนี่เลย วางไปเลยค่ะเจ๊ไม่ตกแน่นอนโอ้นี่มันผู้ชายนี่อุ้ยขอร้องถือมีดก่อนเลยปลอมตัวเป็นพวกมันก่อนนะคะ พี่เขากล้ามบึ้มเหมือนกันนะคะเนี่ยเอาปลอมตัวใส่ชุดไปเลย ต่อไปนะคะไปเลยจังหวะนี้มันไม่รู้นะคะนี้เลยไปแล้ว วิ่งสิคะเอวิ่งค่ะงานเข้าสิคุณผู้ชม ดูดิมันมาจับขาฉันนะคะไม่นะโอ้นี่ไงข่าวออกนะคะ มันมีรถแท็กซี่โรคจิตนะคะ เราจะต้องรวบรวมหลักฐานค่ะอันนี้อะไรยาสลบนี่ แต่ว่าเรายังไม่สลบนะคะ อีกสองนาทีน่าจะสลบแล้วล่ะรีบก่อนนะคะ อันนี้เลยข่าวนะคะ หนังสือพิมพ์ฉันก็เพิ่งอ่านมาหยกๆนะคะ ว่ามันมีคนตายในรถแท็กซี่ อันนี้ไงป้ายนะคะ ห้ามเข้าแต่มันกำลังจะพาฉันไปนะคะ กระจกหลังหล่อปุ๊บนี่ไงวงไปเลยค่ะ แล้วก็เราต้องหาหลักฐานให้ตำรวจนะคะ แต่กูจะได้เจอตำรวจไหมวะเออนี่ไงหน้าตามันโรคจิตนะคะอันสุดท้ายนี่ไงตรงนี้นะคะที่เปิดประตูมันล็อก มาทุกคนเราจะมาดูกันนะคะว่าใครคือคนตัวจริง พี่คิดว่าน่าจะเป็นเจ๊ผมแดงนะคะอามาปุ๊บนี่ไงเจ๊ผมแดง น้ำตาซึมนมโตนะคะ นี่มาสลับกันนะคะมาต้องใช้สมองนิดหนึ่งนะคะพี่จำได้ว่าเจ๊คนนี้เขาสักรูปเอ่อกุหลาบนะคะ ถ้าเป็นโรคหกหกนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ นี่เลยเห็นป้าใช่แล้ว ต่อมานะคะมาตั้งสติให้ดีนะคะคุณผู้ชม อันไหนล่ะคุณพี่ อันนี้เลยค่ะรูปกุหลาบนะคะ ยังเห็นรอยสักอยู่ ยังไงอยู่ไงอยู่ ขอยากกว่านี้ได้ป่ะพี่ อุ้ยตายแล้วนะคะ อันนี้อะไรขาสั่นกับขาเข้าหักนะคะเดี๋ยวก่อนนะเจ๊เขาเออแป๊บนึงนะพี่คิดว่าขาบวมเปล่าวะเพราะว่าเจ๊เพิ่งไปเตะประตูเมื่อกี้นะคะ อ่าใช่ด้วยนะคะ โอ้ my god สงสารเธอจริงๆ เล็บขบน่าจะปวดนะดูในจ้าต่อไปนะคะอะไร อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะหน้าตาสามคนเหมือนกันเละเลยอ่านี่ไงข้างหลังนะคะ นี่เลยเขาโดนจับอยู่ข้างหลังนะคะแหมไอพวกปีศาจพวกนี้บังอาจปลอมตัวมานะคะนี่เลยค่ะ เออโอ้ตายแล้วสัตว์ประหลาดมานะคะ เราจะต้องปลอมตัวเป็นพวกมันเลยแป๊บหนึ่งนะนี่เลยมีหงอนนะคะ เออ <laughs> ตามมาเล็ดถั่วนะคะ มนุษย์ต่างดาวจ้าหวัดดีหวัดดีจ้า มันไปแล้วค่ะมันไปแล้วอ๋อผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ โอ้พี่เขาซิกแพคงามมากเลยนะคะ เออเราก็เปรี้ยวปากตลอดเลยนี่ค่ะ เล่นเกมนะคะอย่าโรคจิตค่ะนี่เลยค่ะคนหมามาทำไร ถ้าเป็นหนวดสัตว์ประหลาดนะคะนี่เลยค่ะคุมหน้าไปเลยครับผมนี่เลยคุมหน้าหล่อเหล่าของผมนะครับเออรองเท้ารองเท้าเขาเก๋นะคะอ๋อตายแล้วคนสวยอย่างฉันจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอเนี่ยมาปลอมตัวเลยค่ะให้เอากาวก่อนเลยค่ะตีเลยทาไปเลยนี่พี่จะปลอมตัวเป็นสัตว์ประหลาดที่มันมีเอ่อรอยแผลเป็นนะคะอันนี้เลยค่ะยาวๆนะคะทำอะไรนี่เลยมีซิปค่ะเป็นสัตว์ประหลาดมีซิปนะคะเออไอ้นะคะนี่เลยฉันคือสัตว์ประหลาดซิปจ้าอย่ามายุ่งกับฉันนะคะฉันฉันเปิดซิปให้ดูนะคะโอ้พระเอกอย่างผมก็กลัวเหมือนกันนะครับนี่เลยไม่ต้องกลัวค่ะพี่เออนี่ไงเป็นเอ่อพระจันทร์สีแดงนะคะต่อไปอะไรหัวหมึกค่ะนี่แหละอู้ไปกอดซิปแพคพี่เขางามมากเลยนะคะโอเคจบยังวะจบแล้วใช่ปะเอามาเลยครับผมนี่เลยสัตว์ประหลาดแมงมุมแดกแม่งเลยค่ะนี่เลยมึงมาอ้าปากฟางใกล้ๆใช่ปะกินแม่งเลยค่ะนี่จะเป็นประสบการณ์ที่เลิศมากเลยนะคะเราจะมาทำหุ่นขี้ผึ้งกันนะคะอ่านี่เลยหุ่นขี้ผึ้งนะคะฉันไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกหุ่นขี้ผึ้งหรือเปล่า เออลิ้นไม่ไรไปไหน จะบ้ากระบังนะคะเล่นเกมไปยิ่งบ้านะคะเออโอเคใส่นี้ป่ะเออเจอเรียบร้อยค่ะนี่จะเป็นชายกระโปรงนะคะอันนี้อะไรเอามาจุ่มก่อนนะคะเออเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเออถังสี่นะคะเอาจุ่มก่อนเลยเออเรียบร้อยค่ะเปิ๊บเรียบร้อยเอาแขนก่อนเลยค่ะเออไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอันสักอย่างเลยค่ะอาแขนครบสองอันจะได้ไม่เป็นพิการนะคะขี้เกียจจะไปรับเงินคนเบี้ยพิการนะคะแปดร้อยไม่เอาไม่คุ้มนะคะเออแต่ชิ้นนี้อ่าตรงสะโพกนะคะตรงขานี่คือสำคัญเวอร์นะคะขาชิ้นนี้ปุ๊บสำคัญสุดๆค่ะอันนี้ต้องแข็งแรงจริงนะคะอ่ากลับนิดหนึ่งค่ะปุ๊บอ่าขาดน่องค่ะน้องไก่อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงแอบอยู่นี่ค่ะเซิร์ฟเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะคะโอ้เธอช่างเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่สวยสุดๆนะคะโอ้เดทครั้งนี้เป็นอะไรที่ทรมานมากเลยครับเพราะปวดฉี่สุดๆนะคะโอ้ฉี่โชว์สาวไปเลย โอ้แล้วลูกโป่งเต็มไปด้วยฉี่นะคะอ่ะตรงนี้ก็ฉี่โอ้ตีลังกาฉี่นะคะตีลังกาแบบมินิมอลท่ายากนะคะโอ้ฉี่แบบท่าหมานะคะโอ้ผู้หญิงเห็นผู้หญิงกลัวแล้วนะคะเนี่ยหรือชอบก็ไม่รู้โอเคขี้ฉี่เยี่ยวใส่ลมนะคะหัวจะปวดนะคะฉี่ใส่ก้อนเมฆโอ้ my god โอ้แล้วฝนตกมาเป็นฉี่เลยนะคะเจ๊เขาก็ติดแกมเกินไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเจ๊เขาก็ใส่แว่นตาดำตลอดนะคะสวยสุดๆนะคะเออเยี่ยวใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ อ่ะสุดท้ายฉี่ใส่หมวกไปเลยค่ะเปิบเรียบร้อยค่ะโอ้โหถ้าพี่จะปวดฉี่ขนาดนี้นะมึงเลิกกินน้ำตลอดชีวิตเถอะประกาศประกาศตอนนี้ทุกคนห้ามนอนถ้าทุกคนนอนทุกคนจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะจ๊ะดูดินักข่าวไม่ได้นอนนะคะขอบตาดำนะคะเราห้ามนอนเด็ดขาดนี่เลยค่ะออกกำลังกายนะคะให้เราฟิตปึงปังตลอดเวลานี่เลยต่อไปนะคะเอาเลยดีเปิดแอร์นะฮะเปิดแอร์ให้มันหนาวๆฉ่ำๆไปเลยโอ้โหนี่ไงหนาวเกินนะคะเป็นพี่พี่หลับนะคะเออหนาวขนาดนี้หลับเลยนะจ๊ะของขวัญอะไรอ่ะปึ๊บอ่ะใช่เปล่าใช่เปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีหน้าเลยค่ะเออเราจะได้ตื่นนะคะ เราจะได้ตื่นอ่ะโทรศัพท์นะคะอันนี้คือจริงยิ่งเล่นยิ่งไม่ง่วงนะคะแต่บางคนง่วงก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีอะไรทำจุดไม้ขีดเล่นเลยค่ะเปิ๊บเปิ๊บนี่ค่ะจุดไม้ขีดเล่นเลยต่อไปน้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะอุ้ยน่ากลัวว่ะกินเข้าไปได้ไงพี่มันน่ากลัวเกินนะคะต่อไปรูปตลกตลกนะคะอันนี้เอ่อรูปเพื่อนผมเองนะครับชื่อชิคเก้นนะคะเออไอ้น้องชิคเก้นนะคะเป็นตุ๊ดค่ะเออ นี่ค่ะเอาเอาเชือกมามัดผมนะคะ ดึงหัวเล่นนะคะ จะได้นอนไม่หลับ เออ เป็นยังไง หายยังนะคะ โอเคเช้าแล้วค่ะ นี่เลยเราก็ไม่กลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะตายเพราะไม่ได้นอนนะฮะโอ้ตายแล้วฉันกลัวมากเลยค่ะ นี่เลยดีลงท่อแม่มเลย <laughs> แล้วมันตามมาด้วยดิประเด็นเออมันตามมาด้วยค่ะ เออจังหวะนี้ค่ะ นี่เลยแวะหน่อยค่ะนี่ค่ะพี่ขอยืมกล้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจ๊เจ๊คิดอะไรปะเนี่ย เอากล้วย เอากล้วยเข้าในห้องน้ำหรอทำไรเจ๊แป๊บหนึ่งนะ เอาพี่เขากำลังอาบน้ำให้ลูกอยู่นะคะ เอานมให้ลูกกินค่ะ จังหวะนี้อย่าบอกนะเจ๊ เอาขี้มาทาไหลเลยค่ะ เออ เลิศค่ะหอมจึงเลยนะคะ นี่เจ๊สมอนนะคะ เจ๊สมอนสวัสดีค่ะ ขอยืมมาร์กหน้าหน่อยค่ะ โอ้ยมาร์กหน้าของฉัน ขอยืมหน่อยเจ๊เดี๋ยวซื้อให้นะคะอะไรเออโอ้โหพี่เขากำลังเยี่ยวอยู่เลยนะคะ ฉี่ค่ะเออฉี่นะคะ อะไรไข่แล้วโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ คนบ้าอะไรพกไข่วะเออแป๊บนึงมันจะมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเร็วเร็วสมมติสไลด์สี่ห้าเอ้ยเออมันจะสไลด์ได้นะคะลีลานะคะเอ้ยนี่มันหมานี่ว่าใครเอาหมาไว้ในห้องน้ำวะเนี่ยเออนี่ไงเอาหั่นกระป๋องเทใส่หัวนะคะให้หมาเลียนะคะจะได้ลื่น มาเลยค่ะ คุณตำรวจค่ะช่วยหนุนด้วยค่ะโอ้นี่ไงนี่มันสัตว์ประหลาดปิกาจูนี่หว่าต่อยแม่งเลยนี่เป็นไงโอ้ผมจับได้แล้วครับก็คุณมากค่ะคุณตำรวจเฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะตอนนี้ฉันโดนจับแล้วค่ะมันพูดภาษาอะไร <laughs> โอเคเอาเอามือถือมานะคะ เปิดมือถือก่อนเปิดเพลงก่อนเลยค่ะ อารมณ์ไหนเจโอ้อารมณ์ไหนวะอ๋อแป๊บนึงนะมันจะต้องใช้เอ่อเสียงเพลงนะคะ เพื่อปลดล็อกกุญแจนะฮะเออนะคะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเจเขาอันนี้อะไร รูปเงินนะคะปึ๊บอาเจิบจ่อไปเลยค่ะ เออ N N S นะคะเออก็ไม่รู้อะไรสแกนใบหน้าก่อนเลยปึ๊บอ่าตรงปกนะคะพอดีว่าฉันสวยเหมือนในรูปเลยค่ะเลยตรงปกนะคะอันนี้อะไรอุณหภูมินะคะ ต้องการอุณหภูมิความร้อนนะฮะอ่าต่อไปแมวเหมียวเงาเงานะคะโอ้ขวนเนื้อฉันค่ะไอแมวเวน <laughs> ฉันเจ็บมากเลยนะคะเอาปฏิทินออกก่อนเลยเจิบเจิบนี้เลยค่ะเอามาแปะยันนะคะไม่ได้อีกอ่ะพระจันทร์ตรงนี้ไงปึ๊บนี่ใส่ลงไปเลยปลดล็อกปึ๊บนี่เสียงดังกึกเลยค่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ภาพเปลี่ยนไปได้ยังไงล่ะเนี่ยเอาเอาดอกไม้ให้ใครให้เจ๊เขาหรอไม่ใช่นะคะอ่ะกุญแจปลดล็อกก่อนเลยแป๊บหนึ่งครับเอ้าปลดล็อกไม่ได้หรอแป๊บหนึ่งอ๋อนี่ไง น้ำมันพืชนะคะ เออน้ำมันชโลมไปเลยค่ะจังหวะนี้อะไรไข่ไปเลยค่ะเออนี่ไงเมื่อกี้มันเป็นสนิมไงมันเป็นสนิมเกินนะคะ ต่อไปอะไรดอกไม้ให้เจ๊เขาไม่ได้ อันนี้ไงอุ้ยเดี๋ยวก่อนเจ๊เป็นมนุษย์ซ่านี่ เป็นมนุษย์ค้างคาวงูหรอแป๊บหนึ่งเอาดอกไม้ไปค่ะคุณพี่เออสวยปะล่ะเออฉันเป็นอสรพิษที่สุดอันนี้อะไรครอบครัวผีเหรอโอเค ดอกไม้นี่ให้ใครดีล่ะอ่ะดอกไม้อันนี้ใส่ตะกร้าปะวะอ่ะดอกไม้ใส่ตะกร้าก่อนนะคะ ให้เด็กน้อยนะคะผีเสื้อนี่อะไรอันนี้อะไรอะไรอะไรอ๋อนี่ไงเด็กเอ่อเป็นโบเน็กไทนะคะ กระจกอันนี้ตีให้แตกก่อนค่ะคุณพี่เนี่ยเป็นเมนูซ่าเอ้ยไม่ดีเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ไม่ได้ละ ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะอ่ะพี่คนนี้เขาคือใครล่ะ อันนี้เปล่าไม่ใช่อ่ะชุดนี้อ่าเป็นเด็กนะคะ เด็กวัยกลางคน อันนี้อะไรอ่าคุณป้าหรอแป๊บหนึ่งอ่ะเจิบอ่าคุณยายนะคะ อะไรอยู่ไหนวะอ่ะอยู่ในรูปนะคะอุ้ยมันออกมาจากรูปแล้ว อันนี้อะไรเออเซิร์ฟอ่าเป็นพ่อแก่นะเออไม่ใช่ดิเป็นคนแก่คัมภีร์อะไรสักอย่างลูกโป่งอะไรให้ใครให้เด็กป่าไม่ใช่ อ่ะปุ๊บอันนี้เลยเด็กนะคะ อันนี้อันนี้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะน่ารักหรือเปล่าไม่รู้นะกลัวอยู่นะอ่ะชุดคนนี้ค่ะเอาลูกโป่งให้ใครเอาใส่ไปเลยนี่เลยค่ะปุ๊บอืมตัวอวบนะคะอวบระยะสุดท้ายนะคะ เออนี่เลยอ่ะต่อไปอ่ะมาทำชุดเจ้าสาวก่อนนะคะอ๋อกำลังจะแต่งงานกันอามืยคุณจะรักกันตลอดไปหรือเปล่าโอ้ตอนนี้นะคะ คนสวยอย่างฉันกำลังจะโดนไอ้เค้กกัดค่ะ ไอ้เคบางบึงนะคะ โอ้โห ตายแล้วป้ายรถเมล์ก็ทำอะไรไม่ได้โครงกระดูกของคนที่แล้วนะคะเขาโดนกัดไปแล้วนะคะ เอาหินทุบไปเลยค่ะ เปิกนี่เลยค่ะมึนไปเลยดิเออมึนไปเลยมันก็ไม่มึนนะคะ อันนี้เลยค่ะที่เออไม่รอด เอายังไงดีล่ะเนาะชีวิตของฉันนะคะค้างคาวได้ไหมอุ้ยแต่ก่อนมันเวลามันจะหมดแล้วว่าคาปิบาร่าลูกแม่ช่วยแม่หน่อยลูกต่อไปนะคะ กิ่งไม้เอากิ่งไม้เปิบกิ่งไม้ไปเลยค่ะคุณพี่ นะคะ ต่อไปพริกไหลพริกพริกให้ใครกินดีวะ ให้ค้างคาวไหมอ่ะค้างคาวก็ไม่ได้เอาไงดีวะนี่ไรกับดักหลอกกับดักปุ๊บใส่ไปเลยค่ะปุ๊บงี้เป็นตะเข้ไปเลย เอ้ยรอดแล้วเรา